บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง กะโหลกชำรุดนะครับ อะไรชิ้นใดชิ้นหนึ่ง ชำรุดนะครับ ก็มีไม่กี่ชิ้นนะครับเวลาที่เรามีปัญหาก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ก็กดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ กดให้จมนะครับแล้วก็ง้างเอาตัวง้างนี่ออก จะมีอยู่ ประมาณ7ชิ้นนะครับ1ชิ้น และอันนี้เป็นตัวล็อกโรตารี่นะครับ2ชิ้น แล้วก็จะมีสปริงอยู่ด้านในตัวหนึ่งเล็กๆนะครับ นี่ครับ จะมีสปริงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ3ชิ้น แล้วก็จะมีน็อต จับปีกกะโหลก2ตัวนะครับมีตัวเล็กกับตัวใหญ่4ชิ้น5ชิ้น แล้วก็6ชิ้น7ชิ้นนะครับก็มีอยู่7ชิ้นด้วยกันนะครับ ถ้าปีก กระโหลกของพวกเราหักนะครับหรือน็อตหาย ก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะครับอะไรมีขาย ในปีก กระโหลกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวงอ มันจะฝังลงไปในร่องนี้นะครับเวลาเราใส่ นี่ครับ แล้วก็ที่ปลายปีกเนี่ยจะเป็นตัวงออีกตัวหนึ่งจะมี2งอนะครับก็จะฝังลงไปในตัวนี้ นะครับ ลองนี้กับลองนี้ นะครับ การประกอบนะครับก็ง่ายๆนะครับใส่สปริงเข้าไปในรู ซึ่งมันเป็นรู ของมันอยู่แล้วนะครับก็ฝังลงไป ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยตัวล็อก โรตารี่นะครับ ตัวล็อกโรตารี่เราจะต้องกดนะครับกดตัวนี้ลงมาให้จมให้รู มันตรงกันนะครับรูที่มันตรงกันตรงนี้นะครับให้มันตรงกันแล้วก็หงายนะครับหงายตัวง้างเนี่ย หงายตัวง้างนี่หงายขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ ชึบ มันจะได้เข้าง่ายๆนะครับถ้าเราหงาย นะครับ แล้วก็ใส่ปีก ให้ใส่น็อตตัวใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อจับให้เขา นำร่องก่อน แล้วค่อยใส่ตัวเล็กถ้าใส่ตัวเล็กก่อนมันใส่ยากนะครับมือใหม่ อย่าเพิ่งไขแน่นนะครับ ถ้าเราเอาเข้าได้แล้วน็อตตัวใหญ่อย่าเพิ่งไขแน่น ต้องให้เขาขยับได้แบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไขแน่น แล้วก็ใส่น็อตตัวเล็กตามไป แล้วก็ไขให้ตึงๆมือนะครับ แล้วก็มาย้าย ตัวที่มันเป็นงอๆลงไปในร่องนะครับ กดไว้นะครับแล้วก็หมุนน็อตตัวใหญ่ นะครับ แล้วก็ใส่กระสวยปรับดูนะครับปรับก่อน กระสวยแบบนี้มันหลวมไปนะครับ คือเราดึงได้ขึ้นเนี่ยมันก็ยังหลวมอยู่ มันหลวมไปนะครับก็ปรับเข้า อันนี้มันแน่นไปนะครับที่มันไม่ไหลลงนี่คือ กระสวยมันจะต้องไหลลงหนืดๆนะครับปรับน็อตตัวใหญ่นะครับ กระสวยจะต้องไหลลงหนืดๆนะครับ แบบนี้ เวลาเราเขย่า จะต้องไหลลงแบบหนืดๆ